สวยอย่างเดียวมันได้เงินตรีได้ร้องเพลงได้ เก่งมากมีมีเหมือนที่มีความรู้อ่ะมีการศึกษานะฮะนะ อ่ะอะไรมันเป็นเป็นตัวตัวที่อ่ามาก็คือมาที่อ่าใช่แล้วก็เนี่ย อันนี้คือ
ไกด์พาเราเดินชมภายในสวนจินเจี้ยนนะครับเพื่อนๆ
เมื่อก่อนนะฮะอันนั้นตัวใหญ่นะ
ดูความงดงามของตำหนักทองนะครับเพื่อนๆครับ
อ่าก็คือตัวใหญ่
ตำหนักทองนี้เป็น ตำหนักโบราณของ เจ้าผู้ครองนครนะครับเพื่อนๆเหมือนอย่างกับว่า เออเหมือนเจ้าเมืองอย่างเงี้ยครับไม่ถึงขนาดฮ่องเต้นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นตำหนักของเจ้าเมืองยุคสมัยโบราณนั้นนะครับเพื่อนๆครับ
กษัตริย์ใช่ไหมกษัตริย์อ่าใช่อันนี้อ่าเราก็จะชมดูที่ข้างในถ้าจะสนใจก็คืออ่าที่นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปอ่าเดี๋ยวเรามีพนักงาน เอ๊ะยังไม่อยู่เลยอ่ะไปที่นี่ใช่
我们我们。